สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาแนะนำฮีโร่อินดี้ครับผมนั่นคือ Grakk กันเอง Grakk เป็นตัวละครแท้งกึ่งเวทนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนตัวป่วน support มากกว่าที่จะเป็นแท้งโดยตรง อารมณ์เหมือนช้างครับ แต่เป็นช้างแบบแปลกๆนะฮะ เริ่มกันที่เราต้องพยายาม hook เขาให้ได้ด้วย Devil Chain ครับผม ถ้า Grakk hook พลาดเนี่ยเหมือนกับผิดไปแล้วครึ่งตัวครับ แต่ปัญหาใหญ่ที่ทำให้ Grakk เล่นยากจริงคือท่านี้ฮะ World Devourer ท่านี้เนี่ยถ้าเกิดกดใช้มันจะมี เวลาหน่วงนิดนึง ไอตอนหน่วงเนี่ยนะครับทำให้มันพลาดบ่อย ต้องกะแบบล่วงหน้าอ่านอนาคตกันรัวๆครับตัวนี้ ซึ่ง มันก็ต้องระวังนะ ulti พลาดทีคือจบเลย ไอเทมครับผมของ Grakk มี Orb of the Magic ครับอ้าวเด้งออก อันนี้นะครับเอาไว้เพื่อเพิ่มพลังเวทลด cooldown และเพิ่มพลังชีวิตครับ ควรออกนะฮะ รองเท้าเป็น Hermes Select ก็ได้ หรือจะเป็น เน้นแรงเวทก็เป็น Enchanted Kick ครับ จริงๆ ลองดูแล้วไอ้นี่ work กว่า มา ชิ้นที่ 3 ครับ เนื่องจาก Devil Chain cooldown มานานครับ ดังนั้นต้อง hook บ่อยๆนะฮะเลยเป็น Aegis มาเพื่อลด cooldown เพิ่ม mana และเกราะ รวมถึงเพิ่มความถึกด้วย แต่จริงเป้าหมายหลักของ Aegis ของ Grakk คือเอาลด cooldown ผม 20 บวกกับอีก 10%ก็ 30%ก็ช่วยได้เยอะนะฮะ เพราะว่า Devil Chain เนี่ย cooldown 17 วิ ออกครบ 2 ชิ้นนี้ก็เหลือแค่ประมาณ 12 วิครับ 11 12 วิ ชิ้นถัดไปครับ Grakk ใช้เลือดและพลังเวทนะ ดังนั้นออกเป็น Soaring Aura ครับผม hook มาแล้วลดเกราะฝ่ายตรงข้ามด้วยนี่มันคุ้มค่า พอ hook ปุ๊บเกราะเขาลดถูกป่ะเขาอยู่ใกล้ตัวเรา แล้วก็กระทืบหนึ่งที slow ไว้แล้วดูดเข้ามาครับผม ตามสูตรนี้นะฮะ แล้วก็หนังสือครับ Holy of Holy อย่างที่บอกครับเลือดและพลังเวทต้องใช้ก็ชิ้นนี้ไป สุดท้ายครับปิดเกมด้วย Medallion of Troy ครับ เพราะว่าต้องการต้านทานเวทพลังชีวิต เพิ่มความถึกนั่นแหละท้ายเกม แล้วก็มีลด cooldown ด้วยเป็นชิ้นนี้ครับผม สำหรับการออกไอเทม Grakk ก็จะประมาณนี้นะครับ มีอยู่ 6 ชิ้นลองปรับใช้กันดู ส่วนวิธีการเล่นนั้นมีเกมตัวอย่างให้ดูครับ เล่นแบบ ต้องฝึกอีกเยอะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็พอไปได้สำหรับคลิปนี้ป๋าขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม